วันนี้ที่รอคอยมาแล้วจ้า เคาะวันเปิดตัว Samsung Galaxy S24 Series พร้อมฟีเจอร์ใหม่ที่ร่วมมือกันกับ Instagram สื่อเกาหลีนะคะเขาก็ได้ออกมายืนยันแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับวันเปิดตัวนะคะ S24 Series เขาก็จะเปิดตัวในวันที่ 17 มกราคมวันพุธนะคะของปี 2567 และวันที่วางจำหน่ายวันแรกเลยก็จะเป็นวันที่ 30 มกราคมนั่นเองสำหรับการสั่งจองล่วงหน้าออนไลน์นะคะก็จะเริ่มสั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ 18 มกราคม และจะได้มาครอบครองในมือนะคะตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 30 มกราคมนั่นเองค่ะ ก็ยังแอบกระซิบมาด้วยนะว่าเขาเนี่ยจะเปิดตัวมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ที่ร่วมมือกับ Instagram ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่เราสามารถเข้าถึงกล้อง Instagram ได้นะคะ ถึงแม้ว่าหน้าจอโทรศัพท์ของเราเนี่ยจะล็อกอยู่นั่นเองค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับ AI 2 ตัวนะคะ AI แรกนะคะเป็น AI Translate ค่ะ ซึ่งจะให้เราเนี่ยสามารถโทรหาผู้แปลส่วนตัวได้นะคะผ่าน Native Call และ AI ที่2นะคะเป็น AI Zoom ก็คือว่าในเรื่องของการถ่ายรูปซูมแล้วก็โฟกัสเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะ